สวัสดีครับ กับช่างวันธรรมดาชาวนาวันหยุด วันนี้ก็ เป็นวันเข้าพรรษานะครับพอดี บรรยากาศดีฝนตก ลินลิน ตั้งแต่เมื่อวานนี้นะครับ ก็ วันนี้ก็จะพามาดูงาน เปลี่ยนนี่ไฟ นะครับฝาท้ายตัวเก่า มันผุนะครับ หูนี่มันขาดออกนะครับ นะฮะ หูนี้นะมันขาดออกไปนะฮะ มันผุขาดออกไปหมดเลยครับ เป็นฝาท้าย นิสสัน ฟรอนเทียตัวแรกนะครับเครื่อง 2007 นะครับก็เปลี่ยนทำสีให้ใหม่เรียบร้อยนะครับ แต่สีก็ทำพอดูได้นะครับเพราะว่า เจ้าของรถงบประมาณ มีจำกัดนะครับ ครับ แล้วก็มีอยู่ตำแหน่งหนึ่งก็คือ ไฟหน้าปัดนะครับไฟหน้าปัด หน้าปัดเสียนะครับแต่ว่านี่ เปิดสวิตช์ขึ้น ไม่มี ตัวเลขใดๆนะครับความเร็วไม่ขึ้นนะครับ เกน้ำมันขึ้นสุดตลอดนะครับขึ้นค้างเห็นไหมครับ <coughs> นะครับ อันนี้ เช็คดูแล้วก็คือ หน้าปัดเสียนะครับ ถ้าเปลี่ยนใหม่ก็ อยู่ 9,900 นะครับ ตีง่ายก็คือ10,000นะครับ หน้าปัดรุ่นนี้แพงมากนะครับแต่ว่าซ่อมได้ครับ ถ้าซ่อมนี่ก็จะอยู่หลักพันนะครับ แต่ว่านี้ เจ้าของรถ ยังไม่มีงบประมาณ ที่จะซ่อมในจุดนี้นะครับก็ ทำฝาท้ายไปก่อนนะครับ ครับ โอเคครับ ส่งงานครับ สวัสดีครับ แล้วเจอกันใหม่